สวัสดีครับชาว FPSThailand ดอท คอม ทุกท่านแล้วก็พี่แว่นพาเจ๊งนะฮะ โอเค ช่วงนี้เป็นช่วงหาเงิน เก็บเงินเพื่อซื้อโรนัลโดอ้วน นะฮะ บอกเพลงก่อน ซื้อโดอ้วน ราคาอิงเกาหลีมันอยู่ที่ สามหมื่น กว่าล้านนะฮะ ก็เก็บไว้แต่เนิ่นๆนะ <laughs> วันนี้วันศุกร์นะที่แว่นอัดคลิปเนี่ย พี่แว่นเห็นแพ็คนี้แล้วฮะ มันค่อนข้าง งบน้อย ช่วงนี้งบน้อยนะฮะ อืม ในวันนี้จะกินอะไรดี ถ้าดวงดีๆเปิดมาได้ World Legend ก็ถือว่ารวยเลยนะ ใน top ห้าสิบ มันเป็น ซี พี ซี พี คือกัปตัน player นะฮะ top ห้าสิบ แล้วก็มีลุ้น World Best World Legend World Best เนี่ย ไม่ได้ต้องไปลุ้นมาละนะครับผม สอง สองหมื่นห้าพัน cash ก็ สองหมื่นห้าพัน cash ก็ประมาณเท่าไหร่ตัดศูนย์ออกสองตัว สองร้อยสิบ บาท ลองดูครับ สัก เลขห้ากำลังดี ห้าแพ็คแล้วกัน พี่แว่นชอบเติมตังค์ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เพราะว่าไอ้เหี้ยกี่แพ็คแล้วเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าทีมงานของเขาจะมีแพ็คแบบเสาร์อาทิตย์เงี้ย <laughs> แล้วเดี๋ยวพอดี ถ้าบังเอิญพี่แว่นอยู่ข้างนอกก็อาจจะไม่ได้มีเวลาเติมอะไรเงี้ย อ่ะ โอ้ยเปิดกันหูตูบเลยนะ ได้ตังค์ ห้าเอ็ม ป่ะเนี่ย อ่า ห้าสิบ เอ็ม ไม่ใช่ ห้า เอ็ม ห้าชุด เอา top สองร้อยก่อนแล้วกันนะ เปิดยาวเลย อืม หรือกุสตาโว แปดล้าน มา ฟังโกบาเรซี่ มีแต่กัปตันออกมาก็แง่แล้วฮะ มัน มันชื่อแพ็คว่ากัปตัน player อืม อืม ไหน World Best World Legend อืม อืม top สองร้อยก็ผ่านไป top ร้อยมา <coughs> เมื่อกี้มีฟังโกบาเรซี่ครับ สี่สิบกว่าล้าน อืม ทำไมอันนี้มันดูแย่กว่าอันเมื่อกี้ <laughs> เจอกัตโซ โอ้ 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 มาตัวสุดท้ายบ๊อบบี้มัว อืม top ห้าสิบบ้างครับ นะจ๊ะ แฮนเดอร์ ตัวเลขมันเริ่มเยอะขึ้นเพราะมัน top ห้าสิบเนาะเป็นยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้าน อืมทรงผมแฮมซิก แต่ ยังนะ เวนรูนี่ World Best World Best โผล่มา ไปอยู่เอเวอร์ตันแล้วครับยิงลูกแรกแล้วโคตรสวยด้วยเอเวอร์ตันสำหรับเวนรูนี่ ยิงจอยไปไหมร่วงเข้าไป โอ้หลำมาได้ไงครับเนี่ย โอ้เวนรูนี่ โอ้โหบวกบวกไม่ได้ฮะไม่ได้บวกไว้แต่แรกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเอาเป็นว่าลองเปิดให้ดูแล้วกันฮะขำๆห้าแพ็ค นะฮะได้เวนรูนี่เฉยเลย <laughs> โอเคขอบคุณทุกท่านมากครับเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวดูทีมงานก่อนฮะว่าเขามีแพ็คอะไรมาล่อตาล่อใจช่วงนี้ช่วงเก็บตังค์เพื่อนขาดอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน จะได้ สามหมื่น ล้าน รอซื้อโดอ้วนอย่างเดียวเลยในชีวิตพี่แว่นเนี่ย โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ
Galaxy เจ เจ็ด Pro จอหนึ่งดูคอนเสิร์ตอีกจอ
เจเจ็ดโปรอะไรมาเนี่ย
แชทได้
<laughs> เปิด YouTube ครับ
แชทจนเพลีย